ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ ชาวพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะครับ และสวัสดีนะครับพี่ๆ FC นะครับของช่องนะครับคนรักพระเครื่องของเรานะครับ วันนี้นะครับคนรักพระเครื่องนะครับ ทางร้านเราก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะครับหนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุดนะครับราคาแบ่งปันกันเลยนะครับคลิปนี้นะครับไม่เชื่อลองทักกันมาดูนะพี่เนาะติดต่อทางช่องทาง ID Line นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะพี่เนาะนี่นะครับติดต่อทางช่องทางนี้ได้เลยนะพี่เนาะนี่ครับติดต่อที่ Line นะครับ0972062344นะครับหรือโทรนะครับเบอร์นะครับ0917521784นะครับโทรสายด่วนสายตรงได้เลยนะครับคลิปนี้นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการนะพี่เนาะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมถ้าพี่ท่านใดชอบนะพี่นะสามารถติดต่อเข้ามานะครับหรือเก็บเงินบริการปลายทางได้เลยนะพี่เนาะทุกรายการนะพี่เนาะถ้าใครไม่สะดวกโอนหรือว่ายังไงนะครับเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับเดี๋ยวมาชมรายการแรกเลยนะครับพี่นะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะพี่นี่ครับ อันนี้เป็นมีดเก่าพ่อเดิมนะพี่นะเล่มก็ขนาดก็ไม่ใหญ่มากนะพี่ประมาณ สัก7 นิ้วได้เลยพี่นะสัก7 นิ้วได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นมีดจักรเพชรนะพี่นะนี่จักรเพชรนะครับมีดจักรเพชรหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะพี่เนาะนี่นะครับมีดจักรเพชรหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่พี่ นี่นะครับ จักรเพชรนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่เนาะฝักไม้แบบนี้นะครับเงินก็เก่าแบบนี้นะพี่เนาะนี่ นะเห็นไหมพี่ เก่ามากนะพี่เนาะเก่ามากนะครับนะครับราคาแบ่งปันครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับทุกรายการนะพี่เนาะลองทักกันเข้ามาได้เลยนะพี่ นี่นะครับหนึ่งนะครับรายการที่หนึ่งผ่านไปนะครับมาต่อกันเลยนะพี่ องค์นี้นะครับจะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่เนาะพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้เป็นเลี่ยมเก่านะครับผมว่าจะลองแกะออกนะครับแต่ไม่กล้าแกะนะครับเดี๋ยวมันจะแตกมันจะหักอะไรนะพี่เพราะว่าเป็นเลี่ยมเก่าโบราณเลยนะครับพี่เนาะเลี่ยมเก่าโบราณเลยนะครับ นี่นะครับพี่ดูเนื้อดิพี่เห็นไหม เนื้อหามวลสารนะครับอะไรต่างๆนะพี่เนาะดู มีความสวยนะพี่เนาะ สวยนะครับไม่มีบิ่นไม่มีหักไม่มีกระเทาะนะพี่เนาะนี่นะครับ ไม่มีบิ่นไม่มีหักนะครับแบบนี้นะพี่เนาะด้านหลังก็จะเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับพี่ลองส่องเข้าไปในพลาสติกดิ เห็นไหมด้านในก็จะเป็นเห็นพวก เนื้อในนะพี่เนาะเนื้อในครับที่เราเห็นนะครับนี่ก็ของสมัยก่อนนะครับเขาเลี่ยมแบบนี้คล้องกันเลยนะพี่นะเปิดหน้าแบบนี้นะครับถือว่า เปิดหน้าแบบนี้ยังไม่ค่อยสึกเท่าไหร่นะพี่เนาะเส้นซุ้มต่างๆนะครับคมชัดนะพี่ถ้าพี่ท่านใดชอบสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทาง ID Line ผมนะครับ รายการต่อมานะครับรายการต่อมานะครับ รายการต่อมาจะเป็นสมเด็จนะครับวัดเกตชัยโยนะครับพิมพ์อกร่องหรือว่าอกตลอดนะพี่นะผม นี่นะครับแบบนี้นะพี่ๆนะนี่ดูเนื้อดิพี่ เนื้อหามวลสารต่างๆนะครับพี่เนาะเนื้อหามวลสารต่างๆนะครับดูนะครับ จะมีเหมือนเขาเรียกว่าลงรักมานะพี่เนาะนี่นะครับไปปลาปะปะไปปลายนะพี่เนาะนะดูด้านหลังนะพี่ ชมด้านหลังกัน ด้านหลังนะพี่เนาะดูนะครับ ด้านหลังนะครับ เนื้อหาต่างๆนะพี่นะดูความเก่านะครับ ธรรมชาตินะครับ มีธรรมชาติมีความเก่านะครับ ของเนื้อผงพระสมเด็จนะครับ วัดเกศชโยนะครับพี่ๆเนาะ นี่นะครับผมนะครับ แบบนี้เลยนะพี่เดี๋ยวมารายการต่อไปกันเลยนะครับ วันนี้ไปอย่างรวดเร็วนะพี่นะเพื่อไม่ให้ดูแบบน่าเบื่อนะพี่ รายการต่อไปนะครับ ดูนะครับ มีเป็นเขาเรียกว่าหลวงปู่ชูนะครับ หรือว่าพระหล่อพ่อโตนะครับ หลวงปู่ชูวัดนาคปกนะครับปลุกเสกนะพี่เนาะด้านหลังก็จะเป็นรอยยันแบบนี้นะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับหล่อโบราณแบบทั่วไปนะครับ เป็นค่าประกบนะพี่นะเป็นค่าประกบนะครับแล้วมีลายเก็บตะไบแทงตะไบนะครับ เพื่อให้สวยงามนะครับ เพื่อไม่เห็นค่าประกบนะครับ พี่เนาะ นี่นะครับ ดูนะครับพี่ดูเนื้อหานะครับสภาพนี้แทบไม่ผ่านการใช้เลยนะพี่สภาพสวยงามมากๆนะครับ ดูนะครับ สภาพสวยงามมากๆนะครับ มีความเก่าและสวยนะครับแล้วดูนะครับพี่ ความเก่าและสวยนะครับ มีความเก่าและสวยมากนะครับพี่ ดูนะครับ แบบนี้นะครับพี่ๆนะแบบนี้นะครับ ดูด้านล่างนะครับ มีรอยแทงตะไบนะครับ แบบนี้เก็บตะไบครับ เก็บชิ้นงานนะครับ รอยเก็บชิ้นงานช่อนะพี่เนาะแบบนี้นะพี่นะหลวงปู่ชูวัดนาคปกนะพี่ถ้าชอบก็สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ อย่ารอช้านะพี่เนาะ นี่นะครับ รายการต่อมานะครับรายการต่อมานะครับ จะเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อไปนะครับ วัดกำแพงนะพี่เหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็มี สภาพนะครับ ผ่านการใช้มาบ้างนะครับ พี่เนาะแต่ยังคงความสวยและความเดิมนะครับ พี่เนาะพระหล่อเดิมๆแบบนี้นะครับ ผิวก็มีสึกไปบ้างนะพี่นะเสียผิวก็มีสึกไปบ้างนะครับ แล้วดูครับ ลายเป็นตัวนะครับนี่นะครับ ด้านในเนื้อนะครับ พื้นผิวตึงเรียบนะครับ พี่เนาะพื้นผิวตึงนะครับมีเม็ดเดือดอะไรต่างๆนะครับ ขึ้นตามองค์พระเลยนะครับ พี่เนาะ ครับมีรอยสารแดงๆนะครับ ต่างๆ สนิมเขียวๆครับ จากการเหือนะครับ จากการใช้นะพี่เนาะนะดูค่าประกบนะครับ ค่าประกบแบบนี้นะครับค่าประกบแบบนี้นะครับดูด้านหลังกันเลยนะพี่ นี่นะครับ ด้านหลังก็เป็นลักษณะแบบนี้กันเลยนะครับด้านหลังลักษณะแบบนี้กันเลยนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ รายการไหนนะครับ พี่เนาะสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะพี่เนาะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ทุกรายการนะพี่เนาะ มีบริการเก็บเงินนะครับ ผม ต่อมานะครับ มารายการต่อมากันเลยนะครับ เป็นพ่อโตครับบางกระทิงนะพี่เนาะอันนี้ก็เป็นเนื้อหาที่เข้มข้นมากๆนะพี่เนาะเข้มข้นมากๆนะครับ เนื้อหาดินที่ ผสมได้เหลืองลงตัวนะพี่เนาะแล้วก็นำมากดพิมพ์เป็นหลวงพ่อโตนะพี่นะแต่ว่าผมดูว่าสภาพองค์นี้นะครับ ไม่มีการใช้เลยนะครับ พี่เนาะผ่านการเก็บมาอย่างยาวนานและเก็บได้ดีมากๆนะพี่เนาะนี่นะครับค่าฝุ่นอะไรต่างๆนะครับ แทบไม่มีเลยนะพี่เนาะนี่นะครับ เป็นเนื้อหาที่ สวยนะครับ พี่เนาะนี่นะครับ ใช้พระสวยๆแบบนี้นะครับ ชนะทุกอย่างนะพี่เนาะแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับพ่อโตบางกระทิงนะพี่เนาะพ่อโตบางกระทิงนะครับ แบบนี้นะครับ ทุกๆรายการมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆนะทุกรายการมีเงินเก็บเงินปลายทางนะพี่ให้พี่ท่านใดชอบก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับทักไลน์หรือส่วนที่อยู่มาได้เลยนะพี่เนาะนี่นะครับ ขอคนปิดจริงนะครับไม่ปิดเล่นนะพี่เนาะเพราะว่าทุกการส่งนะครับถ้าเก็บเงินปลายทางจะมีเสียค่าส่งนะพี่นะถ้าส่งไปแล้วแล้วพี่ๆตีกลับเนี่ยผมเสียค่าส่งฟรีนะครับ รายการต่อมากันเลยนะครับ นี่จะเป็นพระรอดนะครับพระรอดนะครับเป็นพระรอดนะครับเนื้อหานะครับดินแก่งๆเก่าๆแบบนี้นะครับ ถูกการควบคุมไฟก็จะออกสีน้ำตาลดำๆนะครับแบบนี้นะครับเป็นคราบธรรมชาตินะพี่เป็นธรรมชาติของพระเนื้อดินครับเป็นธรรมชาติของพระเนื้อดินนะครับแล้วดูครับการ เรียกว่าการกดพิมพ์ต่างๆนะครับเนื้อดินเผาต่างๆนะพี่เนาะเป็นพระรอด ลำพูนนะพี่เนาะนี่นะครับกุมหาวันกันเลยนะครับองค์นี้นะครับใบโพนะครับเด้งๆหน้าตาติดคมชัดนะครับแบบนี้นะพี่เนาะเป็นพระรอดนะครับพี่ๆนะจะดูด้านหลังนะพี่ ด้านหลังก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับเป็นรอยนิ้วมือกดนะครับต่างๆมากมายนะพี่เนาะ นี่นะครับ ในการนี้นะครับผ่านไปนะพี่เนาะมาชมรายการต่อมานะพี่ ต่อมานะครับเขาเรียกว่าเป็นพระพิมพ์ปิดตาวัดอนงนะพี่เนาะ เป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะพี่เนื้อเมกสิทธิ์นะครับจะกลับออกเป็นเนื้อสำริดนะพี่เนาะนี่ ออกเป็นเนื้อสำริดเมกสิทธิ์สำริดนะพี่ นี่นะครับเป็นประกบเหมือนกันนะครับประกบเหมือนกันนะครับดูเลยนะครับพี่ พระสวยนะครับพระสวยน่าใช้นะพี่นะขนาดเล็กนะครับเป็นพระปิดตาที่ขนาดเล็กแล้วแปลกตราน่าใช้มากๆนะพี่เนาะนี่ครับ พระเกจิดังเมืองเทพนะพี่นะ ต่อมานะพี่นี่ อันนี้เป็นข้าวตอกแตกนะครับข้าวตอกแตกนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่เนาะข้าวตอกแตกหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับมันจะเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อสำริดเนื้อสำริดหรือเนื้ออะไรนะเนื้อสำริดนะแบบนี้นะครับพี่ เนื้อสำริดกับดำๆหน่อยๆนะพี่เนาะนี่ ออกเขียวๆหน่อยๆนะพี่ นี่นะครับสำริดกับดำหน่อยๆนะครับองค์ขนาดเล็กนะครับน่าใช้นะพี่นะจิ๋วแต่แจ๋วนะพี่นะจิ๋วแต่แจ๋วนะครับแบบนี้นะครับ ดูนะครับผมจะดูนะครับนี่ลายนิ้วมือต่างๆนะพี่นะติดคมชัดเลยนะพี่นะติดคมชัดต่างๆติดคมชัดเลยนะพี่ นี่นะครับแบบนี้นะครับพี่ๆทุกท่านนะครับดูได้เลยนะครับถ้าพี่ท่านใดชอบนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับอย่ารอช้านะครับพี่ๆทุกท่านนะครับแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่นะถ้าหากว่าไม่สะดวกโอนหรือว่ายังไงนะพี่เนาะก็ติดเก็บเงินปลายทางกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวัดอนงเหมือนกันนะครับพี่นะเป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะครับเนื้อเมกสิทธิ์นะครับเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรผมไม่แน่ใจนะพี่เนาะแต่ว่าดูเก่าไว้ก่อนนะพี่เนาะดูเก่าไว้ก่อนนะครับ นี่ครับมีค่าประกบชัดเจนนะพี่เพราะว่าเป็นพิมพ์สองหน้านะครับนี่นะผมชัดมากนะครับเป็นพระหล่อโบราณที่น่าใช้นะครับน่าใช้นะครับสามารถเอาไปดูพระปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์อะไรต่างๆลูกอมเมกสิทธิ์ต่างๆของวัดอนงได้เลยนะพี่เนาะเป็นเนื้อหาเดียวกันนะครับเนื้อหาเดียวกันนะครับพี่ๆนะนี่ นี่นะครับแบบนี้นะครับพี่ๆท่านใดชอบสนใจเข้ามาได้เลยนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับทักข้อความไลน์หรือว่าโทรศัพท์สายตรงเข้ามาได้เลยนะครับต่อมานะครับเป็นพระชัยหัวไม่ขีดนะครับอันนี้ก็สร้างในสมัยรัชกาลที่4ที่5นะครับประมาณนี้นะครับเป็นเนื้อสำริดนะครับพระชัยหัวไม่ขีดนะพี่เนาะแบบนี้นะพี่เป็นพระชัยที่น่าใช้มากๆนะครับพี่ๆเนาะนี่เป็นองค์จิ๋วขนาดจิ๋วนะครับเป็นปีลึกๆนะครับขนาดน่าใช้นะครับน่าเก็บน่าสะสมกันมากนะครับพี่ๆนะนี่ ดูเป็นข้างล่างก็เป็นก้นรอยแบบนี้นะครับพี่ เป็นลายตะไบลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พี่ๆท่านใดชอบนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่เนาะถ้าพี่ๆท่านใดยังไม่สะดวกโอนนะครับหรือว่า ไม่สามารถเอาไปโอนได้นะครับถ้าสะดวกโอนก็สามารถสะดวกโอนกันได้ก่อนนะพี่เนาะแบบนี้ได้เลยดีกว่า ต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไร เป็นกะลานะพี่นะกะลาพ่อน้อยนะพี่เนาะ นี่นะครับ เป็นสินช่างนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสินช่างอะไรช่างชาวบ้านหรือเปล่าอะไรสักอย่างนะพี่เนาะเพราะว่ามีลักษณะหลายสินนะครับของพ่อน้อยนะพี่เนาะด้านหลังเป็นรอยจานครับลายมือพ่อน้อยอันนี้นะครับแล้วพ่อน้อยเอามาจานอีกทีนะครับเป็นรอยเกศฉลุนะครับพี่นะเกศฉลุนะครับแบบนี้นะพี่ๆนะท่านพี่ท่านใดชอบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอย่ารอช้านะครับ ต่อมานะครับเป็นผู้เผือกนะครับขุดสระนะครับพี่นะขุดสระเล็กนะครับ เนี่ยเนื้อหาเหมือนสมเด็จเลยนะพี่นะสมเด็จบางขุนพรหมอะไรต่างๆนะพี่เนาะเนื้อหนึกนุ่มนะพี่นะเนื้อหนึกนุ่มนะครับลักษณะเนื้อหนึกนุ่มน่าใช้น่าเก็บสะสมมันมากนะพี่ แบบนี้นะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะพี่เนาะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับน่าใช้นะพี่เนาะ นี่นะครับราคาไม่แพงแบ่งปันทุกรายการนะพี่เนาะ แบ่งปันทุกรายการนะพี่พี่ท่านใดชอบติดต่อเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้มาชมสายไว้กำแพงกันต่อนะครับพระไปนะพี่นะเป็นพิมพ์เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นพิมพ์รูปไข่นะพี่นะน่าใช้น่าเก็บนะพี่เนาะน่าใช้น่าเก็บและน่าสะสมนะพี่ดูนะครับเป็นพิมพ์รูปไข่ที่หายากกว่าจอบนะพี่นี่นะครับ เนื้อออกเหลืองอมเขียวนะครับออกเหลืองอมเขียวมีธรรมชาติเกาะติดตาม ผิวพระนะครับแล้วมีซอยสาแดงๆต่างๆนะครับถูกจากการจับนะครับหรือว่าเหือนะครับนิ้วสัมผัสนะพี่เนาะนี่ครับด้านข้างเป็นคราบประกบแบบชัดเจนนะครับนี่นะครับภาพประกบแบบชัดเจนนะครับ ด้านหลังนะครับนี่นะครับก็เป็นเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับคราบออกไซด์ดำๆต่างๆมากมายนะพี่เนาะแล้วก็ มีพวก รอยสาแดงๆนะครับติดตามองค์พระนะพี่เนาะนี่ครับการแทงตะไบเก็บขอบข้างนะพี่เนาะนี่ยังเห็นร่องรอยการประกบนะครับอย่างชัดเจนนะพี่เนาะนี่เป็นหูแบบนี้นะพี่หูเชื่อมหูห่วงอะไรแบบนี้นะครับ รายการต่อมานะครับจะเป็นพ่อเงินบางคานนะพี่เนาะพ่อเงินบางคานนะพี่เนาะอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตราพิมพ์ห้าชายนะพี่เนื้อหาออกเหลืองอมเขียวครับ มีน้ำทองดอกพิกุลนะครับแบบนี้นะพี่เนาะถ้าดูคราบรอยสานะครับสาแดงๆนะพี่เนาะสาแดงๆนะครับรอยสาแดงๆอะไรต่างๆนะพี่เนาะแล้วก็พวกออกไซด์ดำๆนะครับติดตามองค์พระนะพี่เนาะ นี่นะครับพระสวยน่าใช้น่าเก็บน่าสะสมนะพี่ น่ารักมากๆนะพี่เนาะองค์นี้นะครับ มีค่าประกบนี่นะครับค่าประกบชัดเจนนะพี่เนาะ นี่นะครับ เป็นก้นเขาเรียกว่าก้นขนมครกแบบนี้นะพี่เนาะ เป็นก้นหยดนะครับ แบบนี้นะครับ มีรอยช่อต่างๆ ติดเลยนะพี่เนาะแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะพี่เนาะต่อมาเป็นรูปเหมือนปั๊มพ่อเดิมนะครับเนื้ออัปปาก้านะพี่รูปเหมือนปั๊มพ่อเดิมเนื้ออัปปาก้านะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะพี่เนาะนี่นะครับพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ นี่นะครับ มีค่าความเก่านะครับ ต่างๆออกไซด์ขึ้นตามองค์พระนะครับ ดูนะครับผม นี่นะครับ เป็นพระเก่าเก็บน่าสะสมนะพี่เนาะนี่นะครับ ด้านล่างมีรอยจานยันนะครับ แบบนี้นะพี่เนาะหลวงพ่อเดิมนะพี่ใครชอบใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นเนื้อดินนะครับนี่นะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ เขาเรียกว่าขุนแผนบ้านกลางนะพี่เนาะพิมพ์สามเหลี่ยมแบบนี้นะพี่นี่ดูเนื้อหาจัดจิตจ้าดเลยนะพี่เนาะเนื้อหาจัดจ้านจิตจ้าดเลยนะพี่ปึกปลักเลยนะพี่เนาะแบบนี้เก่าๆแบบนี้นะพี่เนาะเก่าๆแบบนี้นะครับน่าใช้น่าเก็บจริงๆนะพี่ แบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะพี่เนาะอย่ารอช้านะพี่เนาะ ทุกรายการมีบริการเก็บปลายทางนะครับ อย่ารอช้านะครับ ถ้าไม่สะดวกโอนก็ติดเป็นปลายทางได้นะพี่เนาะ แบบนี้นะครับแต่ทุกรายการที่ปิดนะครับ ขอคนเอาจริงนะพี่เนาะรับจริงนะครับ ผมส่งให้จริงรับจริงนะครับ เพราะว่าทุกรายการผมมีค่าส่ง50 บาทนะพี่เนาะ ขอให้พี่ๆที่ สั่งกันแล้วนะครับ หรือว่าที่เก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ขอให้รับกันจริงนะพี่เนาะเพื่อผมจะได้ไม่เสียค่าส่งฟรีนะพี่เนาะ ต่อมานะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นปรุหนังนะพี่เนาะปรุหนังนะครับ อันนี้ก็จะมีไม่ค่อยเป็นรอยฉลุนะพี่จะหล่อแบบเต็มแบบนี้นะพี่เนาะจะหล่อแบบเต็มๆแบบนี้นะครับเป็นปรุหนังหล่อเต็มๆแบบนี้สวยงามมากเลยนะพี่เนาะนี่ ปรุหนังหล่อแบบเต็มๆนะครับ ด้านหลังนะพี่เนาะนี่ครับเนื้อชินเต็มๆเขาเรียกชินเงินนะพี่เนาะ แบบนี้ชินเงินนะครับน่าใช้เก็บสะสมมากๆนะครับ สวยงามนะครับ ปูหนังแบบนี้นะพี่เนาะเป็นตะกั่วชินเงินนะครับ พี่ รายการต่อมานะครับ รายการต่อมาก็จะเป็นนี้นะครับ เขาเรียกว่าพระร่วงลังปืนหลังรอยผ้านะพี่นะหลังรอยผ้านะครับนี่นะครับพระร่วงลังปืนหลังรอยผ้าเลี่ยมพร้อมใช้แบบนี้นะครับ อันนี้จำได้ว่าได้จากสุโขทัยมานะพี่องค์นี้นะครับ ได้จากสวรรคโลกมาเลยนะองค์นี้ครับคุณลุงท่านหนึ่งนะครับที่ให้ไปเหมานะพี่เนาะ นี่นะครับ เก่าสวยนะพี่เนาะเก่าสวยคราบผุอะไรต่างๆ ติดนะพี่เนาะนี่ เป็นหลังลายผ้าแบบนี้นะครับ นี่ครับเป็นหลังลายผ้าแบบนี้นะพี่ นี่นะครับผมน่าใช้น่าเก็บมากนะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยอย่ารอช้านะพี่ๆเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ไปแถวนี้เลยเอาไปแถวนี้ก่อนนะพี่ ต่อมานะพี่เนาะเป็นปุดทิมนะครับวัดละหารไร่นะพี่นะผมลืมแถวนี้ไปเลย ปุดทิมวัดละหารไร่นะพี่นะอันนี้จะเป็นหูเชื่อมนะครับนี่ครับโค้ดตอกลึกๆแบบนี้นะพี่เนาะหูเชื่อมนะครับแบบนี้นะครับเนื้อทองแดงนะครับ หูเชื่อมแบบนี้นะครับปุดทิมวัดละหารไร่นะพี่เนาะนี่ สวยน่าใช้น่าเก็บนะครับเป็นหูเชื่อมเดิมๆนะครับ นี่นะโค้ดชัดเจนนะพี่นะนี่โค้ดชัดเจนมากเลยนะครับพี่ท่านใดชอบสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอย่ารอช้านะครับพี่ๆนะนี่ นะครับต่อมานะครับอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะพี่เนาะนี่ อาจารย์ฟั่นอาจารย์โลเป็นเหรียญกลมนะครับเหรียญกลมสวยเลยนะพี่เนาะนี่หูในตัวด้วยนะครับน่าจะสร้างในปีพศอะไรเนี่ยมันไม่มีพศบอก น่าจะ1กว่านะครับ เหรียญดูง่ายครับน่าเก็บสะสมนะครับนี่หูคมตึงนะครับ เนี่ยตัดฉีกขาดแบบนี้นะพี่เนาะ อาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะพี่ใครชอบใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสายอีสานครับไม่ควรพลาดนะพี่เนาะดำๆเดิมๆแบบนี้นะครับต่อมานะครับองค์นี้นะพี่ เป็นพ่อโสธรนะครับรุ่นแรกนะครับปี2460นะครับพี่เนาะนี่ก็มีสภาพผ่านการใช้มานะครับจะ ออก สึกๆหน่อยนะครับพี่เนาะสึกๆหน่อยรายละเอียดก็จะเห็นน้อยลงนะพี่ นี่นะครับ ปิดจริงส่งจริงนะพี่นะปิดจริงส่งจริงนะครับ นี่ครับปิดจริงส่งจริงนะครับเพราะลูกค้าที่ซื้อกับผมก็รู้กันอยู่นะครับ แบบนี้นะครับพ่อโสธรนะครับต่อมาพ่อไปนะครับพ่อไปวัดกำแพงนะพี่เนาะ พ่อไปวัดกำแพงนะครับ นี่นะครับผม ไม่ใช่พ่อไปวัดกำแพงพ่อทาวัดพระหนึ่งแตกนะพี่นะพูดผิดขออภัยดีนะครับ พ่อทาวัดพระหนึ่งแตกนะครับ นี่นะครับผม นี่ครับเป็นคราบประกบแบบนี้นะครับชัดเจนนะพี่นะนี่คราบประกบแบบนี้นะครับชัดเจนนะครับ เนื้อออกเหลืองอมเขียวสภาพใช้สวยเก่าเลยนะพี่เนาะ นี่นะครับเนื้อมันๆนะครับเนี่ยรอยเนอะๆนะเห็นอย่างได้ง่ายชัดเจนนะครับ รอยเนอะๆเห็นได้ง่ายชัดเจนนะครับ ด้านล่างก็จะตะไบเก็บใต้ฐานแบบนี้นะพี่เนาะเก็บช่อนะครับ ต่อมาสายสุพรรณนะครับอันนี้จะเป็นมเหสวนพ่อโบยนะพี่เนาะมเหสวนพ่อโบยนะครับสุพรรณบุรีนะครับองค์นี้ก็ผ่านสภาพการเก็บที่ไม่ค่อนข้างไม่ค่อยดีหน่อยนะพี่เนาะก็จะเกิดคราบสนิมครับออกไซด์ต่างๆนะครับเนื้อจริงๆนะครับจะเป็นเนื้อทองผสมนะพี่ด้านในนะพี่เนาะนี่เนื้อออกน้ำทองด้านในเลยนะพี่ เนี่ยนะครับก็จะมี การผสมที่หลายอย่างนะครับหลวงพ่อโบยเนี่ยนะครับ นี่นะครับมีคราบสนิม ต่างๆมากมายนะพี่เนาะเป็นพิมพ์สองหน้าเลยนะพี่เนาะพ่อโบยนะครับ หน้า A หน้า B แล้วต่างๆผมไม่แน่ไม่รู้นะครับไปแยกกันเอานะพี่เนาะ นี่นะครับ แบบนี้นะครับพ่อโบยวัดมะนาวนะพี่เนาะ สวยๆก็เก่าเดิมๆแบบนี้นะพี่นะ ชอบใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมานะพี่เนาะนี่ปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่เนาะนี่ เลี่ยมนะครับเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้แบบนี้มาเลยนะพี่เนาะนี่นะครับ นี่หน้าตาติดคมชัดนะครับสวยเดิมนะครับ หูเหรียญในตัวแบบนี้นะพี่เนาะ เป็นข้างเลื่อยนะพี่นะข้างในเป็นข้างเลื่อยนะครับ ผมว่าได้จากคนเก่าคนแก่มาเลยนะพี่เนาะเหมาบ้านมานะครับ แบบนี้นะพี่เนาะ ถ้าพี่ท่านไหนไม่สะดวกก็เก็บเงินปลายทางได้นะพี่เนาะนี่นะครับขอให้มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็ จะเป็นกุมารนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพ่อตีหรือพ่อกวยนะพี่เนาะ แต่จะตีกันนะพี่เนาะแต่ว่าผมดูแล้วน่าจะเป็นพ่อกวยนะพี่เนาะพ่อกวยหรือพ่อเตผมไม่แน่ใจนะพี่เพราะมีสองหลวงพ่อที่สร้างพวกกุมารอะไรแบบนี้นะพี่เนาะแต่เนื้อหานะครับ เก่าจัดเลยนะพี่นะเนื้อหาเก่าจัดเลยนะพี่ เนื้อหาเก่าจัดเลยนะครับ กุมารนะครับกุมาร ต่อมาครับนี่ก็เป็นนางเขาเรียกว่านางกวักหรือกุมารอะไรอย่างนะพี่นะนี่ ปิดทองลงชาติต่างๆนี่นะครับนี่ สวยเดิมเลยนะครับ พี่นะปิดทองลงชาติต่างๆ สวยเดิมครับ ไปตั้งหน้ารถตั้งบนหิ้งพระอะไรต่างๆ ได้เลยนะครับ พี่เนาะนี่ สวยเดิมนะครับ สวยเดิมๆเลยนะพี่เนาะ ต่อมานะพี่นี่นะครับ เป็นปู่ยิ้มนะครับ อันนี้พิมพ์สังฆจายนะพี่เนาะปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะพี่พิมพ์สังฆจายนะครับปิดทองนะครับที่พุงที่หน้านะครับไปหน้านะครับ ปิดทองนะครับด้านหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นเนื้อผงคุกรักนะพี่ เนื้อผงคุกรักนะครับหลวงปู่ยิ้มนะครับวัดหนองบัวนะพี่เนาะ ให้ชอบไปสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอย่ารอช้านะพี่เนาะอย่ารอช้านะครับ นี่ครับองค์สุดท้ายของวันนี้นะพี่เนาะเป็นปลกนะครับ เนื้อชิ้นเขียวนะพี่เนาะปกเนื้อชิ้นเขียวนะครับ นี่เป็นปลกลพบุรีนะครับพี่เนาะปกลพบุรีเนื้อชิ้นเขียวนะครับไปดูคราบกุต่างๆนะพี่โอ้โหติดคมชัดเลยนะครับ ติดคมชัดเลยนะครับ ดูคราบกุอะไรต่างๆ ติดคมชัดเลยนะพี่เนาะ ติดคมชัดสวยงามนะครับ เป็นพระกุโบราณนะครับพี่เนาะเป็นพระกุโบราณพระเก่านะพี่ แบบนี้นะครับพี่ๆท่านใดชอบสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอย่ารอช้านะครับ อย่ารอช้านะครับพี่ๆเนาะ อย่ารอช้านะครับ ทางเรานะครับ วัตถุมงคลทางเรานะครับพระเครื่องนะครับ ก็แบ่งปันเท่านี้นะครับ คนรักพระเครื่องของเรานะครับ ทางร้านเรานะครับ ก็ยินดีแบ่งปันครับยินดีแบ่งปันครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางอยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับนี่นะครับ ก็ทำมาให้แล้วทำให้พี่ๆนะครับ FC ทุกท่านเลยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับเผื่อพี่ท่านใดที่ไม่สะดวกนะครับ โอนเงินนะพี่เนาะหรือว่าที่โอนเงินห่างจากไกลจากบ้านนะพี่เนาะเก็บเงินไปทางถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับ รอรับหน้าบ้านได้เลยนะพี่ๆนะ พี่ๆทุกท่านที่ปิดนะครับรอรับหน้าบ้านได้เลยช่องทางการติดต่อนะครับนี่นะครับ Line ID นะครับ หรือนะครับโทรสายตรงที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่ๆนะให้พี่ท่านใดชอบนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ อย่ารอช้านะครับ วันนี้นะครับ ทางร้านเรานะครับ คนรักพระเครื่องนะครับ ก็ขอกราบลาพี่ๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ